หากย้อนกลับไปไกล อย่างในปี คศ 1950 ในยุคสมัยนั้นยังไม่มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตมนุษย์ จากการขับขี่รถยนต์บนท้องถนน แต่มีบางคนตระหนักถึงปัญหานี้ และได้มองไปไกลกว่านั้น Walter C Jerome วิศวกรจากรัฐ Massachusetts คือผู้ที่สร้างรถยนต์ต้นแบบสุดประหลาดคันนี้ขึ้น อุบัติเหตุทางรถยนต์ คือภัยเงียบที่ไม่มีใครใส่ใจจากยุคสมัยนั้น เขาจึงตัดสินใจจะสร้างรถที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก แม้จะต้องแลกกับความสวยงาม และกระแสหลักของตลาดรถ โดยใช้ชื่อว่า Sir Vival Sir Vival ถูกสร้างจากโครงสร้างเดิมของรถ Hudson ปี 1948 ผ่านการดัดแปลงอย่างหนัก จนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม สิ่งที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นที่สุดตั้งแต่ได้เห็นคือ ตัวรถถูกแบ่งออกเป็นสองท่อน โดยมีข้อต่อที่เชื่อมระหว่างส่วนหน้า และส่วนท้ายคือห้องโดยสาร แนวคิดนี้มีจุดประสงค์เพื่อลดแรงกระแทกเมื่อเกิดการชนจากด้านหน้า ให้พลังงานจากการชนกระจายไปยังจุดอื่นแทนที่จะกระทบกับห้องโดยสารโดยตรง นอกจากนี้ที่ห้องคนขับยังได้ออกแบบให้ยกสูงขึ้นเป็นรูปทรงกระบอก พร้อมกระจกรอบข้าง 360 องศา ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน นับเป็นแนวคิดที่ล้ำหน้าไปหลายทศวรรษทีเดียว นอกจากนี้ยังมาด้วยอุปกรณ์นิรภัยครบครัน ทั้งเข็มขัดนิรภัย หากเปรียบเทียบในยุคนั้น ถือว่าล้ำสมัยมาก โรเคจกันกระแทกภายใน กันชนยางหนารอบคัน ไฟส่องสว่างเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนในยามค่ำคืน เมื่อถึงวันเปิดตัวก็ได้กระแสตอบรับอย่างดี ทั้งในงานแสดงรถยนต์ใหญ่หลายแห่ง อย่าง New York Auto Show World Fair 1964 และสื่อชั้นนำอย่าง Life Magazine เขาจึงก่อตั้งบริษัทชื่อ Hollow Boring Corporation พยายามโน้มน้าวผู้ลงทุน ให้เห็นว่ารถของเขาจะช่วยชีวิตคนนับล้าน แต่ในยุคที่ยังไม่เปิดกว้าง จึงไม่มีใครเชื่อในแนวคิดรถยนต์แห่งความปลอดภัยในเวลานั้น ทำให้เขาไม่สามารถหาทุนเพื่อผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ มันจึงกลายเป็นรถเพียงคันเดียวที่มีอยู่ หลังจากที่เขาเสียชีวิตในช่วงปี 1970 รถ Sir Vival ก็ถูกเก็บไว้ในโชว์รูมรถ Hudson ในแมสซาชูเซตส์ ก่อนที่จะถูกลืมเลือนเกือบหายไป จนกระทั่งในปี 2022 Lane Motor Museum ในเมืองแนชวิลล์ สหรัฐอเมริกา ได้เข้าซื้อรถคันนี้ และนำไปบูรณะใหม่ เพื่อจัดแสดงแก่สาธารณชน โดยยังคงไว้ซึ่งความดั้งเดิมมากที่สุด เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสถึงความคิดริเริ่มของเขา ที่ต้องการจะเปลี่ยนโลกของยานยนต์ให้ปลอดภัยมากขึ้น
If we look back as far as the 1950s, it was a time when road safety was barely a concern. Human life behind the wheel Was not yet a major topic of discussion, but there was one man who saw the danger and dared to think far ahead: Walter C. Jerome, an engineer from Massachusetts. He recognized car accidents as a silent threat that society had largely ignored, and he made a bold decision to build a car that prioritized safety above all else, even if it meant sacrificing beauty and mainstream appeal. He named it Sir Vival. Sir Vival was built on the chassis of a 1948 Hudson, but it was so heavily modified that it became nearly unrecognizable. The most striking feature of this bizarre-looking prototype was its split-body design. The car was divided into two separate sections, connected by a central cylindrical cabin. This design aimed to absorb and redirect the energy from front-end collisions, preventing the impact from reaching the passenger compartment directly. In addition, the driver's seat was elevated into a turret-like cockpit with 360-degree glass, allowing for an unparalleled view of the road. It was a concept decades ahead of its time. The vehicle also came equipped with a host of safety features that were revolutionary for that era, including seatbelts, a rare feature back then, a roll cage to protect against impact, thick rubber bumpers surrounding the car, and enhanced lighting for improved visibility at night. When Sir Vival debuted at major events, such as the New York Auto Show and the 1964 World Fair, it generated considerable buzz and even appeared in Life magazine. Inspired by the interest, Jerome founded a company called the Hollow Boring Corporation, hoping to attract investors by emphasizing how his invention could save millions of lives. However, the world wasn't ready for a car built solely around safety. The automotive industry and public sentiment were still driven by style and speed, and few believed in Jerome's vision. As a result, he failed to secure funding for mass production, and Sir Vival remained a one-of-a-kind creation, a forgotten pioneer in automotive safety, decades ahead of its time.